ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้เพื่อความสุขจริงๆพวกเราทำงานกันแบบนี้เราก็มีความสุขแต่อยากจะแบ่งปันความสุขและความอร่อยถึงบ้านท่าน
ใช่ ใช่ ครับ
ทีนี้
แน่นอน
นี่ดูการให้ความสุขซึ่งกัน
แน่ ให้ความ
เห็นไหม
และกัน
สุขซึ่งกันและกันโอ้
นี่กอดกันนะครับมีความสุข
โอ้ยสักพักสักพัก
ออกอากาศนะ
มาหอมกันออกอากาศ
คือความสุขเนี่ยจริงๆถูก
เอาเรารักกันไงคนไทยต้องรักกัน
โอ้ตายต้องรักกันเอา
ต้อง
เนี่ยทำไมหนูกอดอาหนูก็รักอา
ต่อ
ผมกอดพี่ณวัฒน์เราก็รักกันเนี่ย
เฮ้ยพี่อ้วนมากเลยเวลากอดพุงมาเยอะมาก
โอ้เห็นไหมเสียเลยเสีย
อะไรอ่ะ อ้าว
บอกให้ลดความอ้วนให้ลดความอ้วนเสียเลยเห็นไหม
พูดเรื่องที่อยากพูด
เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ ปีหน้าเลย
โอเค
ปีหน้าผมจะฟิตแล้วเพื่อลูก ครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษท่านผู้ชมก่อนด้วยนะครับ
ครับผม
ทุย อาจจะมาเลยครับ มันอีกตั้งกี่เดือนกว่าจะปีหน้า
ใช่แล้วก็พูดอย่างนี้มา3 ปีแล้ว
ใช่
สวัสดีครับมึงพูดอย่างนี้มา3
ก็มีหน้า
ปีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับพวกคุณต๋อย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแจ็คบาร์เทนเดอร์คนเก่งเจ้าเก่าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปเชื่อไหมครับผมไปเดินงานที่ไปเดินมาที่เมืองทอง
โทษครับ โอ้โห น่ะ
โอ้โห4 วันผมไปทั้ง4
คน
วัน
อืม
เดินนี่จนน่องโป่งเลยครับผมเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศในครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปซีซั่น2อันนี้เขาเขียนมาจริงๆนะครับเขาบอกว่ามันรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้มาพบปะ
อืม อ่า ใช่
ญาติพี่น้องนะฮะพี่ป้าน้าอาได้มาเห็นคุณป้าคุณอาคุณลุงได้ทานอาหารอร่อยๆผมไป4
ครับเป็น Family
วัน ขึ้นมา4 กิโล
เห็นด้วยเห็นด้วย
เมื่อคืนผมฟังขี้เมาที่ร้านมันคุยกันครับ
ครับ
ขี้เมาที่หนึ่ง แต่มันไม่ได้คุยเรื่องครัวคุณต๋อยนะครับ
เออ
มันบอก เฮ้ยมึงว่ากิ๊กกับหมาเนี่ยต่างกันยังไงวะ
โอ้โหนี่ท่าทางจะไม่ค่อยมีความสุขในความรักนะฮะ
โอ้โห
ไอ้ขี้เมา
เอากิ๊กไปเปรียบเทียบกับหมา
ไอ้ขี้เมาคนที่สองก็บอกว่าเฮ้ย ต่างกันตรงที่หมาเป็นของมึง แต่กิ๊กเนี่ยไม่รู้กี่คนที่เป็นเจ้าของ
โอ้
นะก็ได้อยู่
เฮ้ยไอ้นี่ฉลาด
ใช้ได้
สักพักไอ้คนเมาคนที่หนึ่งก็จริงว่ะเฮ้ยมึงตอบได้เยี่ยมมาก
คิดไว้ เออ เออเออเออ
แล้วกิ๊กกับหมาเราเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่า ใครมันรักเราจริง
เออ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 
ขี้เมาคนที่สองบอกง่ายมากเลย
อืม
มึงทำตามกูบอกนะ
อืม
หนึ่งจับกิ๊กไปขังไว้ในห้อง สอง จับหมาไปขังไว้อีกห้องหนึ่ง
อืม
แล้วปล่อยทิ้งไว้3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงผ่านไปมึงเปิดห้องพร้อมกัน ดูที่ว่าใครจะดีใจแล้วใครจะกัดมึง
เออ เออ
ไอ้ขี้เมาคนที่หนึ่งก็ยัง
เออ
ยืนยันคำตอบนะ
เออ
หมาคงกัดกูแง่แง่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่จริงหรอก
โอ้โหดีนะอันนี้
อันนี้เป็นคติด้วยนะ
เป็นคติให้เห็นแล้วว่าบางทีเนี่ยสัตว์เนี่ยที่เขามีความรู้สึกกับเราเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบก้นบึ้งจากแท้จริงจริงๆไม่มีข้อแม้
เขารักโดยที่ไม่มีข้อแม้ เขารักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ใช่ใช่
เขารักแล้วเขาซื่อสัตย์กับเรา
ใช่เพราะฉะนั้นระหว่างกิ๊กกับหมาคุณเลือก
เลือกกิ๊กครับ
ไม่เลือกหมาแล้ว หมา
เห็นบอกมีคำถามอะไรไม่ใช่เหรอ
มีคำถามครับเขาบอกว่าอาหารไทยกินแล้วต้านภัยจากโรคมะเร็งได้จริงหรือ
ถาม อ๋อ
เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาถามมาจริง
ได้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 
ผมก็สงสัย
ไม่ต้องสงสัย
ก็อยากจะให้ไขข้อข้องใจหน่อยว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่า
ไม่ต้อง โอ้ยไปละ นี่ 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 มันมีเรื่องราวที่คุณณวัฒน์ไปหามาเรื่องของ
แกงไทยต้านมะเร็งครับ
นี่ไงล่ะ
ครับ
ผมว่านอกจากอร่อยแล้วมันต้านมะเร็งได้จริงๆด้วยคุณ
เขาก็สงสัยมาคุณณวัฒน์
ในขณะที่ผมพูดคุณสามารถทานได้นะผลวิจัยและการทดสอบจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ทานหมดแหละ
ครับ
ผมอ้างว่าของมหาวิทยาลัยมหิดลค้นพบว่าแกง4ประเภทนี้ช่วยต้านโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีครับ
มันคืออะไรพูดมา
แกงเลียงแกงส้ม
อ๋อ
แกง 1 2
แกง ถูกต้องครับ
อะไร
3 แกงเรียง
แกงเรียงแกงเรียง
อ๋อแกงเลียง
แกงแล้วแกงส้มเหรอครับคุณ
แกงส้มแกงผลไม้ไทย
แกงป่าแล้วก็แกงเหลืองครับ
อ๋อ
โดยแกงเลียงสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ถึง
โอ้โห
50% นี่ผลการวิจัยแล้วนะครับ
เนี่ยแกงเรียงเนี่ยถ้าทานนะลดได้ตั้ง 50% นะความเสี่ยง
ใช่แล้วครับ แม้ว่าจะเป็นการทดลองเพียง6สัปดาห์ผลปรากฏว่านะฮะหนูกลุ่มที่ไม่ได้รับแกงเลียงมีโอกาสที่รับเซลล์มะเร็งมากกว่ากลุ่มที่รับแกงเลียงมากถึง 50% เลยเอามาวิเคราะห์ว่ามันสามารถต้านได้
อ๋อ อุ้ยงั้นผู้หญิงโชคดีมากเลยผู้หญิงที่เขาบอกว่าท้องแล้วเพิ่งคลอดลูกให้กินแกงเลียงระหว่างนั้นท่านจะไม่มีโอกาสเป็นโรคมะเร็งตั้ง 50%
ใช่
ถูกต้องนอกจากนี้นะครับการทดลองแกงเลียงกับเซลล์เม็ดเลือดขาวเมื่อเทียบกับยาที่ใช้รักษาโรคมะเร็งแล้วพบว่ายาสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้มากถึง 70% มีส่วนผลักดันยาให้แบบฆ่าเชื้อมะเร็งได้
นี่เพราะฉะนั้นทานแกงเลียงเข้าไปนะมีประโยชน์
นะฮะ
ดีมากต่อไป
มากๆครับ
นะครับต่อไปนะครับแกงเลียงแกงส้มแกงป่าสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งตามธรรมชาติได้ถึง 45% นะฮะส่วนแกงเหลืองฆ่าเซลล์มะเร็งได้น้อยหน่อยได้
45%
25% การรับประทานแกงไทยนะฮะที่ช่วยให้
อ๋อ
แกงเหลืองนะครับแกงเหลืองนี่แกงเหลือง
ต้านโรคร้ายได้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนสงสัยเพราะอะไรเหรอในแกงไทยอย่างแกงเลียงแกงส้มแกงป่าเต็มไปด้วยสมุนไพร
อ่า อ่าเห็นไหม
และพืชผักโดยเฉพาะส่วนผสมของแกงเลียงก็จะมีหอมแดงพริกไทยกะปิซึ่งหอมแดงมีประโยชน์มากในการต่อต้าน
อ่า อ่า
เพราะในหอมแดงมีสารเขาเรียกฟลาโวนอยด์นะฮะเคยได้ยินไหมฟลาโวนอยด์
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยิน
ที่มีคุณสมบัติทำลายสิ่งผิดปกติ
อ๋อ
พวกอนุมูลอิสระสารอักเสบที่เป็นบ่อกเกิดของมะเร็งได้
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าการบริโภคแกงเลียงมากกว่าแกงอื่นๆเพราะแกงทั้ง4ชนิดนี้มีประโยชน์ในแง่ด้านการเขาเรียกว่าการ ต้านมะเร็งนะฮะไม่ได้เป็นยารักษานะ
ไม่ใช่ต้านไว้เฉยๆต้านไว้เฉย
เราต้องเข้าใจต้านนะ มีส่วนช่วยต้านไม่ได้เป็นยารักษาได้นะครับพูดง่ายๆเราก็กินให้มันหลากหลายทั้ง4แกง
ๆ ใช่ เรา ก็ถ้ายังไม่เป็นเราก็ต้านไว้ก่อน
ใช่ ไม่ซ้ำซากจำเจแถมอร่อยอร่อยด้วยจากผลการวิจัยไม่ได้แนะนำให้กินเพื่อรักษาย้ำอีกทีนึงแต่เป็นการวิจัยว่าสมุนไพรและก็เมนูแบบนี้นะสามารถช่วยเสริมสร้างและก็ต้านได้เท่านั้นเองนะครับ
ใช่
นี่จะบอกว่า
คือเราควรคิดว่าในแง่เราควรคิดในแง่ของการป้องกันมากกว่า
ถ้าทานไว้ก่อนก็ป้องกัน ใช่
นะครับ
นอกจากป้องกันการเกิดมะเร็งแล้ว
ใช่ใช่
เชื่อไหมครับว่าตีอย่างเนี่ย กินทุกมื้อ คุณไม่มีอ้วน
เหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีกะทิพี่
อ๋อ
แกงปากไม่มีเนี่ยทุกวันนี้ที่หนูลดลงมาได้เนี่ยอย่างหนึ่งคือเลือกกิน
อ๋อ ครับ อ๋อฮะ
หมายความว่าไอ้พวกเนี้ยเจอเนี่ยไม่เอาเลยเอา
เอ๊ะไม่เกี่ยวกับที่คุณลดลงมาได้เพราะคุณจนเหรอครับ
มันก็มีผลนิดหน่อยอะ
เอาไปเลย
รอดูนะฮะมันเป็น
ยืนอะไรเรา
การต้านมันเป็นการต้าน
ดูอีกแล้ว ไม่มีเงินแล้วลมเสีย
พวกจนแล้วอารมณ์เสียนะแต่เป็นการต้านได้เราก็ลองดูว่ามันเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่านะครับพักตรงนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนพักแล้ว
พักแล้วเหรอครับ เดี๋ยวหนูขอไปกินได้ไหมครับ
ทำไมล่ะ
ที่บ้านไม่มีกิน
นี่แหละอันนี้ถูกอันนี้ไม่ต้องต้านอะไรเลยอันนี้กินเข้าไปเถอะเดี๋ยวอาให้เขาห่อใส่ถุงให้
ครับผม ครับเราขอกะปิไปหน่อย
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
คลุกกับข้าว
คุกกับข้าวดีมากเลยนะครับพักสักครู่เดียวครับ
เอาทุกอย่าง
หมึกหอมทอดราดซอสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
หิมพานต์
อร่อยมากครับ
น้ำจิ้มที่ทำจากโฮมเมดอย่างเงี้ยมันจะได้รสชาติที่ชัดเจนมันไม่ใช่เน้นหวานอย่างเดียว
น้ำจิ้มอ่ะ ผมการันตีความหอมของน้ำซอสของเขาหอมจริงๆขอโทษนะได้ข่าวว่าเป็นคอเลสเตอรอลไม่ใช่เหรอ
พิถีพิถัน
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง